จาก part ที่แล้วเนาะเรามีการคุยกันว่าคอนโดแบบไหนถูกใจ Gen Z พวกเธอก็ตอบมาว่า
คอนโด
คอนโดแล้วคอนโดอะค่ะที่พวกเราอยากจะไปอยู่อยากให้มันมีแบบส่วนกลางหรือมีอะไรที่แบบพวกเราอยากเข้าไปใช้บ้าง
อืม
อ่าไหนลองแชร์มาดีที่คอนโดในฝันที่เราอยากจะเข้าไปอยู่
หนูแบบมอง co-working ไว้เลยเพราะรู้สึกว่ามันเหมือนแบบเป็นคาเฟ่ย่อมๆไว้ไปนั่งทำงานได้ยิ่งเปิดแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะจะยิ่งรู้สึกว่าแบบเออจะยิ่งรู้สึกืว่าชอบ
อืม อ ม
ไม่เบื่อเหรอเป็นนั่งทำงาน
แกฉันบางทีงานหัวฉันแล่นตอนสี่ทุ่มอะไรเงี้ยแต่บางทีปิด
คนเขาขยัน
นอนไม่หนูฮะ
ถูก
เธอจะไปยุ่งกับเขาทำไมเขาขยันเธอเขาเป็นพนักงานดีเด่น
แต่มันไม่มีที่ <laughs> จริงแล้วห้องแบบเธอคือต้องเป็นห้องยังไง
ถ้าเป็นฉันจะเป็นห้องคาราโอเกะเท่านั้นค่ะเพราะฉันชอบร้องเพลงอ้ออย่างนี้เออ
ว้าย
มีห้องอะไรอีกคะอยากได้
อยากอยากได้ยิมค่ะ
อืม
ยิมฟิตเนสใช่ไหมคะ
ฟิตเนส
เอ้ยแล้วก็อยากได้ห้องเกมด้วยค่ะเพราะรู้สึกว่าชวนเพื่อนมาขายเพื่อนได้
หมดแล้วป่ะก็มีแล้วห้องเกมก็มีแล้วคาราโอเกะก็มีแล้ว
อืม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 
ห้องไลฟ์แหละพูดห้องไลฟ์ดีกว่า
ยิมก็มีแล้ว ห้องไลฟ์เพราะว่าเราชอบเต้น TikTok ก็พอแล้วเนาะเพราะมันเน้นแบบว่าเออโซเชียล
อืม
อืมอยากโชว์
มันมีไลฟ์สไตล์ อยากโชว์
ติดแกรมว่างั้น
อยากโชว์ตัวเองเราสวย
อืมอืมที่พูดมานี่คืออยากแบบธรรมชาติอะไรนี้อยากได้ไหมมีสวนใหญ่ๆมีอะไร
เออที่จริงแบบอยู่คอนโดเพราะมันพอมันมีในเมืองแล้วมันดูหาพื้นที่สีเขียวยากถ้าสมมติว่าเออถ้าสมมติว่ามันมีแบบ
ก็ดีนะ ใช่ไหมอากาศบริสุทธิ์
green space บ้างอะไรเงี้ยน่าจะโอเคน่าจะแบบดูเป็น
อืม อืม
คนสวยรักสุขภาพได้อีก part นึง
แล้วแล้วถ้ามันมีคอนโดที่แบบว่าพวกใส่ใจสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยเธออยากอยู่กันไหม
อ๋อ
คืออะไรอะคะ
อืม
เวลาพวกเธอกินข้องกินข้าวอะไรเงี้ยเขาแบบมีถังถึงให้เธอคัดแยกอะทิ้งเศษอาหารทิ้งกล่องพลาสติกทิ้งอะไรพวกเนี้ยอยากอยู่ไหมแบบเนี้ย
มันเรื่องมากเนาะเราไม่เรา
อืม รู้สึกว่าใช้ชีวิตยาก
เราต้องตอบว่ายังไงนะ
เรารู้
พวกแก
เราต้องตอบว่ายังไงนะ
มันมันอยู่น้ำหมด
เราดูเรื่องมากอะ
แบบมีโซลาร์เซลล์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืมเธอจะช่วยลดโลกร้อนเนี่ยค่ะ
ที่จริงมันไม่ได้มอง
ใช่ค่ะโลกร้อนเพราะเราค่ะเพราะเราฮอตค่ะ
ค่ะอืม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 
อะไรที่มันแบบสบายสบายอ่ะเออที่มันแบบ
ก็คืออยากได้ความสะดวกสบายเหมือนอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แยกขยะกันบ้างไหมคะ
อืม
ไม่เคยค่ะ
ที่จริงอ่ะถ้ามันง่ายอ่ะจะทำ
อ่ะทีนี้เข้ามาเดินเดินเดินเข้ามาที่ห้องละห้องที่พวกเธออยากได้อะเป็นแบบไหน
ชอบห้องที่มันแบ่งอ่ะอืมใช่
แบ่งก็คือกั้นห้องนอน
ใช่เพราะว่าตอนอยู่ที่บ้านมันแบบมันเป็นบ้านแล้วมันมันแบ่งพื้นที่มาแล้วอ่ะมันถูกแบ่งมาแล้วเหมือนมันก็ชินจากที่บ้านมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่อยากให้มันแบ่ง
อืม อ๋อ เธอล่ะเธอ
เหมือนกันค่ะต้องการ one bedroom
อืม
ไม่เอาห้องโล่ง
เพราะมันดูแบบว่าไม่ใช่คอนโดซื้อแล้วมันต้องได้คุ้มๆหน่อยแต่ที่ต้องการหนึ่ง
อืม
bedroom เพราะว่าเผื่อเราพาเพื่อนมาแล้วเราง่วงแล้วแต่ก็ให้เพื่อนอยู่ห้องรับแขกไปแล้วเราก็ปิดประตูนอน
อ่า เอาไม่ชวนเพื่อนขึ้นไปนอนบนเตียงด้วยกันเหรอคะ
ก็ต้องดูว่าเพื่อนแบบไหน
เพื่อนมีหลายประเภทค่ะ
อ๋อห้องที่ว่าเนี่ยฟังก์ชันในห้องแบบอยากได้ยังไง
เนี่ยหนูเป็นคนขี้ลืมมากหนูคิดว่ากลัวลืมปิดไฟอ่ะกลัวตลอดเลยเวลาจะออกจากห้องก็คือเป็นพวกแบบ
อ่า
โอ ซี ดี อ่ะที่จะต้องมาเช็คอยู่ตลอดถ้าสมมติว่ามันแบบเราปิดไฟจากนอกห้องได้เราเปิดไฟจากนอกห้องได้อะไรเงี้ยคิดว่า
อืม
น่าสนใจใช่
เขาเรียก home automation ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ชอบทำอาหาร
อืม
เราต้องทำ vlog บางทีก็อยากมี vlog ก็เลยอยาก มีโซนทำอาหารก็ทำอาหาร
พอเข้าไปอยู่ใช้ชีวิตในคอนโดคนเดียวนะ service ที่พอเราเข้าไปอยู่เราอยากได้อะไร
เอาพูดตรงเลยว่าแบบตอนจะเลือกอะเรื่องเนี้ยไม่ค่อยได้ดูเพราะว่าเหมือนเรายังไม่ค่อยได้รับอะค่ะมันเรื่องเนี้ยจะมีผลก็ต่อเมื่อเราอยู่ไปแล้วจะอยู่ต่อหรือไม่อะเรื่องนี้จะรู้สึกมีผล
น้องพีล่ะ
ขอเรื่องความปลอดภัยก็พอแล้วค่ะ
ไม่มีใครกล้าอะไรทำอะไรเธอ
อ๋อ
เราจะไปทำเขา
ว่า อันเนี้ยถูกค่ะ
ตั้งแต่หน้าโครงการพอเข้ามานี่คือต้องเจอใครก่อน
พี่รปภแซ่บๆอืม
หุ่นลำลำ
เขารักษาความปลอดภัย
<laughs>
ความปลอดภัยเช่นไรสมมติว่ายายคนนี้มาจะมาหาหาเธอที่ห้องต้องยังไงเธอต้องทำยังไงอยากให้มันเป็นยังไง
อืม อ๋อ อยากให้แบบปลดล็อกประตูส่งคิว
ส่งแบบว่าเออ
อาร์ ให้ยายคนนี้ขึ้นมาเองเพราะฉันไม่อยากลงไปรับอะไรเงี้ย
เออ เออ
มันก็จะง่ายอยู่ตรงนั้น
ง่ายไหมเธอง่ายไหม
พี่หญิงจังเลยไม่รับฉันเลย
ฉันโอ้ฉันให้เธอมาคอนโดแล้วนะฉันต้องลงไปรับเธออีกเหรอ
ใช่ค่ะ
เพื่อความสะดวกสบาย
เหนื่อยอะ
อ๋อ
ของ
ค่ะ
ค่ะ
เจ้าของห้อง
โอเค
แล้วก็พวกแบบ
อ่ะเราเป็นไงต่อ
ถ้าสมมติว่าในห้องอะอะไรพังอะไรเงี้ยคือหนูอะปกติอยู่ที่บ้านอะก๊อกน้ำพังอะไรพังกว่าจะได้ซ่อมกว่าจะได้ใช้อะคือนานมากกว่าที่พ่อจะไปเรียกช่างมาแต่ถ้าพอมาอยู่คอนโดอะรู้สึกว่ามันแบบมันเร็วเราสามารถเรียกช่างได้เลยมีพี่ช่างแบบ standby
อืม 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 เรียกยังไงเรียกยังไง
ผ่านมันใช้แอปมันใช้แบบผ่านมือถือได้เลยแต่ถ้าเดินผ่านก็เรียกได้เลยอะไรเงี้ยหรือบางทีมันห้องมันเยอะเนาะบางทีมันอาจต้องจองคิวบ้างแต่ก็ไม่ได้นานมากเหมือนอยู่ที่บ้าน
แอปพลิเคชันอืม อืม จองก็อ๋อจองคิวก็คือเขาจะมีแอปพลิเคชันให้ใช้
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็แบบมีจองคิวพี่ช่างว่างกี่โมงให้มาช่วยหนูกี่โมงอะไรก็คือนัดนัดผ่านแอปพลิเคชัน
อืม ใช่ ใช่เป็นซ่อมอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าถ้าเป็นผ่านแอปพลิเคชันก็น่าจะสะดวกสบาย
อืม เออพอพูดถึงแอปพลิเคชันมันมีอะไรที่แบบว่าอยากได้จากบริการอะไรที่มันอยู่ในแอปพลิเคชันอีก
เธอชอบช็อปนี่
TikTok F ตะกร้า
แล้วเธอกลับมามารับพัสดุทันเหรอ
เออ
ไม่ทัน
นิติเขาปิด
หงุดหงิดมาก
หกโมง
ยา
บางทีมันฉุกเฉินมันต้องใช้วันนั้นน่ะ
อ๋อ
สั่งของกินมันบูดเงี้ยทำยังไง
เออ
เออแล้วทำไง
เขาก็ไม่รับผิดชอบเรา เปิดมาหนอนขึ้นโอ้ยตายแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นก็คืออาจจะต้องแบบว่ามีการแบบว่าให้เอาพัสดุมาให้
เราก็ต้องแจ้งไปที่พี่นิติบอกว่าให้ช่วยรับพัสดุแทนอะไรพวกนี้เนาะ
ตอนออกไปนิติไม่เปิดตอนเข้ามานิติปิดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะหากับ
อืมเพราะว่าเวลาทำงานเวลาเดียวกันใช่ป่ะ
ไหนไปเอาเหมือนกัน ใช่ขยายเรื่องเนี้ยมากขึ้นอ่ะคิดว่าจะชีวิตน่าจะโอเค
อ่า
จะเลิศค่ะ
เออ
อืมก็คือยืดหยุ่นเรื่องเวลาให้บริการให้รองรับเวลาพวกเธอกลับมาดึก
อืม อืม
เลิศค่ะจริงค่ะ
ๆอืม
อ๋อแล้วก็มีเรื่องหนึ่ง
อืมอืมอืม
แอบไปอยู่คอนโดเพื่อนแล้วเห็นแบบคอนโดเพื่อนอะชอบมี food truck มาจอดตลอดแล้วเป็นร้านแบบร้านดัง
พุทธะ
อยากให้มีแบบนั้นด้วย
อ๋อ อ่ะทีนี้ก็สิ่งที่อยากจะไปอยู่ก็คือคอนโดคอนโดที่มีส่วนกลางให้บริการเยอะๆมี facility เยอะๆตอบโจทย์การใช้ชีวิตของ Gen Z เน้นเป็นเรื่องของความสะดวกสบายความปลอดภัยในห้องชุดก็คืออยากให้มีแบบ one bedroom อยากได้ one bedroom
อื มมีสัดส่วน
แล้วก็ service พอเข้าไปอยู่พออยู่จริงๆแล้วก็คืออยากได้แบบเทคโนโลยีมาตอบโจทย์เราในเรื่องของอความปลอดภัยเออความปลอดภัยนี่ก็คือแบบเพื่อนมาหาก็คือแบบสามารถแบบส่ง
ความสะดวกอืม
คิว อาร์ code ให้เพื่อนได้จะได้ไม่ต้องลงมารับแล้วก็จะมีอะไรอีกพัสดุมา
อือหือ
มารับไม่ทันเพราะพี่นิติเขาปิดหกโมงก็คือ
นัดรับได้
มารับตอนกลางคืนได้ ก็คือแจ้งล่วงหน้าเขามาผ่านแอปพลิเคชัน เดือดร้อนอะไรในห้องชุดก๊อกน้ำพัง ก็คือแจ้งพี่ช่างได้ให้มาช่วย
เรียกหน่อยอ่ะ เร็วๆ
เออก็ขอความช่วยเหลือไปทางแอปพลิเคชันได้
ขอเร็วๆอ๋อแล้วก็พี่พีมีน้องเอกนี่ถ้าเป็นแบบหมาชิสุตัวเล็กๆอะเอามาเลี้ยงที่คอนโดได้ไหมคะพี่ออ
อืม เลี้ยงได้เลยเลี้ยงเลยแต่ว่าเดี๋ยวกรณีที่แบบว่าจะพาน้องมาเลี้ยงได้ในคอนโดค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราต้องมีอะไรคุยกันเพิ่มเติมใน part ต่อไปแล้วกันค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยมาดูว่าคอนโดแบบไหนที่เราสามารถเอาน้องน้องหมาชิสุมาเลี้ยงได้นะคะ